เอาขอเจริญสุขสวัสดี ตอนเช้าๆทุกคนทุกท่านทุกรูปทุกนาม นะ เอามาบ่นต่อมาบ่นต่อนะมาบ่นเกี่ยวกับ คนหลายๆประเภทที่เดี๋ยวเอาวนเวียนอยู่3กลุ่มนี้ก่อนที่ทำคลิปสั้นลงไปนะ อันแรกกลุ่ม ของไอ้พวกบ้าของเล่น ไอ้สองคนบ้าการเมืองไอ้สามคนบ้า อะไรบ้าฟุตบอลใช่ไหมเอาสามกลุ่มนี้เดี๋ยว พูดสามกลุ่มนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปกลุ่มอื่น เจตนาของอาตมาคืออะไรใช่ไหมอาตมาไม่ได้ไปเสือกอะไรหรอก คืออาตมาเห็นแล้วอาตมาสงสารโยมมันคงจะมีความทุกข์มันมากเกินไปนะ น่าจะเอาสมองไปคิดอย่างอื่นอะไรเงี้ยอาตมาก็ไม่ได้ว่าไปเสือกอะไรของเรื่องของโยมหรอกนะ เอาน่าจะเอาพื้นที่สมองตรงนี้ไปคิดช่วยเหลือ ไปคิดทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ เข้าใจไหม คิดช่วยทำมาหากินช่วยเหลือเลี้ยงดูครอบครัว ของตัวเอง ตั้งใจ ทำวันนี้เนี่ย ตัวเองทำอะไรก็ทำให้มันดีๆตั้งใจทำหน้าที่การงานหน้าที่ของตัวเองให้มันดีนำพาครอบครัวไปสู่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเอาสมองส่วนเนี้ยไปคิดทำอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหม คือ สรุปก็คืออาตมาให้โยมมีความสุขกันแหละ ที่บอกว่าถ้าว่ามันทำไม่ได้ก็ลองมา ปฏิบัติธรรมดู ลองมาบวชดูซิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องบวชก็ได้การปฏิบัติธรรมการอะไรเงี้ยบวชอยู่ไหนก็ได้บวชอยู่บ้านก็ได้บวชอยู่ไหนก็ได้แต่มันก็ไม่เทียบเท่ากับ สถานที่ที่ เหมาะสมแก่การปฏิบัติสถานที่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน มันอยู่บ้านไม่มันทำได้ มันเกิดอยู่ที่ใจใช่ไหม แต่ถ้าว่า สภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยมันก็ปฏิบัติไม่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้นไม้มันก็ต้องควรเกิดอยู่ในดิน หรืออาจจะเป็นกระโจมไปเกิดอยู่ในน้ำเป็นผัก อะไรผักกาดแก้วผักอะไร แล้วแต่จะวิวัฒนาการไป แต่ ที่อยู่แต่ละที่อยู่ปลาก็ควรอยู่ในน้ำนกก็ควรอยู่บินตามต้นไม้ สถานที่ปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน มันก็ต้องมีสถานที่ที่ อันเป็นสัปปายะที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมกันอะไรนี่คือ ใครบอกว่าบวชอยู่ที่บ้าน มึงปฏิบัติธรรมมึงไปกอดลูกกอดเมียกอดเมียนอนกับเมียอยู่ เดี๋ยวข้างบ้านทะเลาะกัน ไอ้ผัวเมียคู่นั้นตีกันด่ากันอีก มันได้เหรออย่างเงี้ย มีแต่บอกบวชอยู่บ้านก็ได้ปฏิบัติอยู่ในจิตในใจมันได้ถ้าใจโยมมันสงบพอ แค่เรื่องไอ้ไปบ้า พวกเนี้ยพวกเรื่องไม่ควรบ้าเนี่ย โยมยังตัดไม่ได้เลยลองมาปฏิบัติธรรมมาอะไรดู ลองเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมดูโยมจะมีความสุขมากขึ้นโอเคมันก็ถูกถ้าว่าโยมจะเถียงว่า เอ้า ผมหรือหนูหรืออีฉัน จะมีความสุขความทุกข์มันจะไปเกี่ยวอะไรกับพระคุณเจ้า ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาตมา แต่อาตมามีหน้าที่ คืออาตมาคือเทศนาธรรมและทำให้คนมีความสุข อยากให้โยมมีความสุขอยากให้สัตว์โลกมีความสุข คือให้พ้นทุกข์ การพ้นทุกข์ก็คือมีความสุขใช่ไหมล่ะนี่คือหน้าที่ของอาตมา จะว่าเสือกก็ได้แล้วแต่ <laughs> เอามาต่อกันที่ นี่แล้วก็บอกก่อนว่าอาตมาติ ตำหนิ ติเพื่อก่อ บางทีอาจจะดูเหยียด หน่อยบูลลี่นิดๆก็เพื่ออยากให้โยมมีสติมากขึ้น ฟังอาตมาไปแล้ว บางทีอาตมาคอมเมนต์ไปเนี่ยเหมือนคอมเมนต์ไปเนี่ยอาตมาตำหนิไปเนี่ย โยมต้องคิดเลยนะ บางทีอาจ จะคอมเมนต์ไปทีเล่นทีจริงสนุกติ๊งต้องไปบ้าง แต่ถ้าคอมเมนต์ไปหรือเทศนาอะไรไปนี่โยมต้องควรคิดตาม ที่บอกว่าสูสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญานะ เอากลุ่มรถไอเนี่ยรถตุ๊กๆรถแท็กซี่บ้าการเมืองเนี่ยนะอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาตมาเห็นแล้วมันอาตมาเห็นว่ามันเป็นความทุกข์มากกว่า มันเป็นโยมน่าจะมีความทุกข์มากอาตมาไม่อยากให้โยมมีความทุกข์ไอ้เรื่องของเรื่อง เห็นคุยกันโอ้โหยังกับคุยกันในสภา มีการครม.ลงมติญัตตินู่นนี่นั่น โอ้โห อภิปรายพูดแบบว่าเป็นศัพท์ของสภาเลยนะ เห็นแล้ว อาตมาว่าโยมตั้งใจขับรถแท็กซี่ขับรถตุ๊กๆเถอะ ไม่ต้องไปอะไรกับเรื่องใช่ ตัวนี้ไม่เถียงว่ามันก็เป็นเรื่องของประเทศชาติเราเป็นคนไทยแล้วนะ ถ้าโยมจะขนาดนั้นโยมก็ไปสมัครสสอะไรดีเวลาเขาถึงฤดูกาล เขาจะ เปลี่ยนรัฐบาลอะไร แล้วไปทำอะไร ลงถนนอะไร ก็ไม่รู้ ก็รู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไทยทุกคนที่ต้องมีสิทธิ์มีเสียงมี วิจารณ์วิอะไรได้แต่ไอหัวใจสำคัญคือโยมมีความทุกข์มากเกินไปอาตมาว่า ก็อยากบอกว่า โยมทำหน้าที่ของโยมขับรถตุ๊กๆขับรถแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับอะไร เอาเฉพาะกลุ่มสองกลุ่มนี้ก่อน <laughs> มันจะหนักไอ้รถแท็กซี่กับรถตุ๊กๆเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ย หนักเรื่องการเมืองมาก บางทีไปวีนใส่ผู้โดยสาร บนรถ นะ เนี่ยแสดงว่าโยมยังทำหน้าที่ของโยมบกพร่องนะ นั่นหน้าที่สิ่งที่โยมคุยกับผู้โดยสารหรืออะไรไปแล้วไปวีนใส่กันบนรถแท็กซี่รถตุ๊กๆเรื่องการเมือง เรื่อง โต้กันไปโต้กันมานี่ให้มันเป็นเรื่องของสภาครับ เรื่องของการเมืองของอะไรครับ นะ โอเคเราแสดงความคิดเห็นอะไรได้มันเป็นเรื่องของโยมอะไรของโยมแหละ แต่โยมมีความทุกข์มากเกินไปแล้วก็ <laughs> คืออยากให้มีความสุขกันแหละ วางๆปล่อยๆวางๆบ้าง เราทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะ เอาสมองไปคิดช่วยเหลือครอบครัวของเรา ให้มันดีขึ้น ก็ไม่เห็นนี่จะเปลี่ยนรัฐบาลมากี่รัฐบาลกูก็เห็นมึงขับรถตุ๊กๆขับรถแท็กซี่กูก็ไม่เห็นมึงเปลี่ยน อาชีพการงานเลยเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วเป็นรัฐบาลที่ถูกใจมึง ขยับจากคนขับแท็กซี่ ไปเป็นคนขับ รถให้นาย ขับรถให้ คณะรัฐมนตรี รถเบนซ์หรูรถประจำตำแหน่งอย่างเงี้ยโอเค เปลี่ยนหน้าที่การงานหรือจากขับรถแท็กซี่ขับอะไร ไปเป็นเจ้าสัวโอเคถ้ามึง ถ้าเถียงแล้วมันได้อย่างนั้น เข้าใจไหมโยมมันมีความทุกข์เกินไป และเห็นไปวีนใส่ลูกค้าอะไรเงี้ย ทำหน้าที่ของเรายังทำหน้าที่บกพร่องเลย มีหน้าที่ อะไร โชเฟอร์ อะไรศัพท์บาลีเขาเรียกว่าอะไรนะ รถมาอันเนี้ย คนขับรถมาเนี่ยเขาเรียกอะไรทิถีอะไรเนี่ย <laughs> มีศัพท์บาลีอยู่ ไอโชเฟอร์เนี่ยลืมละไม่เป็นไร บุรุษผู้ขับรถมานะ <laughs> ก็ทำหน้าที่ขับไปรับส่งผู้โดยสารให้ไปถึง จุดหมายโดยสวัสดิภาพโดยความปลอดภัย ตั้งใจขับรถมีสติในการขับรถคือหน้าที่ของเราคือขับรถ คือโชเฟอร์คือ บริการ ผู้โดยสารนี่คืองานของเรา ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับการเมืองไม่ใช่ไม่ยุ่งมันยุ่งได้แต่ มันก็อยู่ในควรอยู่ในกรอบที่มันเหมาะสมใช่ไหมโอ้โหเห็นคุยกันใหญ่โตเหลือเกิน แหม แล้วเวลา คนเขาไปพูดขัดพูดอะไรกันแล้วก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน แล้วก็ชกต่อยกันหรือบางทีมี ยงมียิงมี ทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตก็มี คนในสภา คณะครม.สสอะไรก็ว่ากันไปสวสอะไร นายก คือคนทำงานในสภาเขายังไม่รู้เรื่องเลย พวกมึงตีกันเละเลย กัดกันยังกับหมา คนในสภาเขาก็อยู่กินกันอย่างสบาย <laughs> เข้าใจไหม เนี่ย อาตมาไม่อยากให้โยมทะเลาะกันด้วยอะไรด้วย อะไรวางๆก็วางๆหน่อยโยมเอ้ยเอามากลุ่มนี้ก่อน เดี๋ยวไปว่าไอ้กลุ่มของเล่น ไอ้เมื่อเช้านี่ทำกลุ่มฟุตบอลลงไปแล้วใช่ไหมมันเป็นคลิปสั้นมันยังไม่ถึงใจอ่ะคลิปสั้นเนี่ยมันยังบ่นไม่สะใจ <laughs> วันนี้ ไม่มีเรื่องของศาสนาพระพุทธศาสนาหรืออะไรต่างๆเลยไม่มีสาระเลยวันนี้ เอาแบบว่าบ่นให้เกิดประโยชน์แล้วกัน ถ้าเกิดฟังแล้วเกิดประโยชน์ก็เกิดประโยชน์ถ้าฟังแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ช่างมัน ไอ้ฟุตบอลนี่ก็นะ <laughs> เถียงกันอย่างกับคนในครอบครัวมันจะ อย่างกับเป็นคนในประเทศเดียวกันกับเขา ไปเถียงกันเอาเป็นเอาตาย ฟุตบอล และส่วนมากแล้วไอ้พวกบ้าบอลทั้งหลายแหล่เนี่ย ส่วนมากเล่นบอลไม่เป็น เล่นกีฬาฟุตบอลไม่เป็นด้วย เล่นนักกีฬาฟุตบอลที่เขาเตะบอลเก่งๆจริงๆเขาไม่ค่อยบ้าบอลอย่างนี้นะเอาแปลกนะกูไม่รู้หรอกไอ้มึงจะเล่นการพนันไม่การพนันอะไร ส่วนที่ไอ้พวกบ้าบอลนี่บางทีก็ใส่แว่นตาหนาๆจ้องหน้าคอมพิวเตอร์ เขียนอะไรของมันไม่รู้ ผอมกระหล่องกระแหล่ง สภาพไม่เหมือนนักฟุตบอลเลยแต่เก่งบอลเหลือเกินไอ้ตัวนี้ต้องไปทำอย่างนี้มันต้องไปเล่นอยู่ ตำแหน่งนี้มันต้องไปโอ้โหยังกับ มึงเป็นกุนซือ ให้ไปลงเตะฟุตบอลวิ่ง 3-4 ก้าวหอบแหกๆเตะบอลเตะไม่ถูกเลยฟุตบอลลูกฟุตบอลเป็นยังไง นี่คือตำหนิ บวกเหยียดน้อยๆคือให้ไปคิดเอาอย่าไปบ้าอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าว่าฟุตบอลไทยเราเนี่ยแล้วก็พวกเนี้ยพวกดูฟุตบอลต่างประเทศเนี่ย จะไม่ค่อยดูบอลไทยและจะชอบดูถูกฟุตบอลไทยด้วย คืออาตมาก็ส่งเสริมนะถ้าว่าจะเชียร์ฟุตบอลไทยอาตมาโอเคมึงจะบ้าแค่ไหนก็ช่างมึงเพราะเราเป็นคนไทย ต้องเชียร์ให้กำลังใจ ทีมชาติไทยเราอย่างเงี้ยโอเค แต่ฟุตบอลฝรั่ง มึงไปเถียงกันทำไมแล้วก็ทะเลาะกันเองนะ ไอ้พวกสโมสรไอ้ ดังๆเขาเนี่ย เขาก็เตะบอลเสร็จเขาก็ได้รับเงินอยู่กินกันอย่างสบาย แต่พวกมึงกัดกันยังหมา คนไทยเนี่ย พวกนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยไอ้คนไทยเขาตีกันเพราะเราหรือวะ <laughs> เขาก็ไม่ได้มาสนใจพวกมึงนะ เข้าใจไหม นี่คือพูดให้เกิดปัญญาเอาแล้วมันถึงอันนี้แหละ มันถึง หมู่บ้านแล้ว อาตมาก็ทำหน้าที่ของนี่คือหน้าที่ของอาตมาอาตมาก็ทำหน้าที่คือดึงสติโยมไง จะมาบอกว่าหน้าที่ของอาตมาบิณฑบาตมันไม่ได้หน้าที่อาตมาไม่ได้แค่บิณฑบาตอย่างเดียว สอนโยมด้วย ให้ความรู้โยมด้วย ดึงสติโยมด้วย อาจจะมีวิธีการดึงสติหลายอย่าง อาจจะมีการบูลลี่ มีการเหยียดมีการ ติด้วย อันนั้นก็คือติเพื่อก่อนะไม่ได้ติเพื่อทำลาย ไม่ได้มีเจตนาที่จะบูลลี่หรือเหยียดหยามโยมจริงๆหรอกอาตมาถ้าใครรู้ คือ ทั้งหมดทั้งมวลคืออยากให้มีความสุขกัน แค่นั้นแหละ นะ ฟังเอาฮาก็ได้ฮาฟังเอามีความรู้ก็ได้ความรู้ ฟังไม่มีประโยชน์หาอะไรเลยก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกอาตมาเช้าเนี้ยเอา คือแค่อยากบ่นสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร